ผมทำอะไรลงไปครับเนี่ยไปแล้ว เฮ้ยไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ตรงเกิน
ฟินอะโคตรฟินอะ
เอาละครับของฝากนักกอล์ฟมาเด็ด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นตอนนี้เราก็อยู่กันที่ CCK Golf Improvement Center แล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่านี่คือช่วงเวลาที่ผมรอคอยเพราะว่าผมตีกอล์ฟมาเนี่ยก็ปีนิดๆแล้วแล้วไม่เคยเปลี่ยนชุดไม้เลยนี่คือครั้งแรกที่ผมจะเปลี่ยนชุดไม้ยกเซตโอ้โหตื่นเต้นมากๆและที่สำคัญเรามีงบ หนึ่งแสน บาทในการช้อปปิ้งวันนี้โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า หนึ่งแสน บาทได้อะไรบ้างไป let's go โอ้โห เสื้อผ้าเพียบเลย น่าโดนน่าโดน โอ้ใหญ่มาก นี่แล้วเขามีห้องซิมด้วยนะก็คือช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บมา fitting ไม้ต่อได้เลยนะเนี่ยโอ้ดีดีดีใหญ่มากอุ้ยนี่เดี๋ยวเราไปหาพี่เต้เขาเดี๋ยวพี่เต้สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมอ่ะมี budget ในใจมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ หนึ่งแสน บาทได้อะไรบ้างที่นี่
ได้เยอะแน่นอน วันนี้อะไรที่แบบลดพิเศษให้ได้ดูแลให้เป็นพิเศษเลย
แต่เขาบอกว่าไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับคือพี่เต้เนี่ยมีกระเป๋าเฉพาะ limited ที่นี่เลยใช่ไหมผม
อ๋อต้องบอกว่าของมาไวไปไวแต่ตอนนี้ที่เหลืออยู่จะมีเป็น
โอ้โห
หก ซีรีส์อันนั้นเลย
อ่า
ใช่ค่ะมาที่นี่ที่ CCK จี ไอ ซี ก็มาที่เดียวได้ครบหมดทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่าผมมีน้องมาด้วยสองคนมาตีเล่นๆด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ น้องน้องเหรอคะ
มีน้องบิลลี่กับน้องเฮงอ่าเดี๋ยว
เออรู้สึกหน้าคุ้นๆนะคะ
อ่าครับผมเหมือนเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่หรือเปล่านะมัน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะคิดว่าน่าจะคุ้นๆอยู่ค่ะ ก็เป็นทีม TaylorMade นะคะก็น้องๆน่ารักมาก
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ช่วยโปรโมทแบบแบรนด์เต็มที่มากๆเลย
ใช่
รวมถึงน่าจะแนะนำชอนมาที่นี่ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าน้องบิลลี่กับน้องเฮงนี่ก็เป็นน้องน้องรักแล้วก็เราก็ถ่ายซีรีส์ด้วยกันทำงานด้วยกันแล้วก็ตีกอล์ฟด้วยกันใช่ก็เลยชวนชวนกันมา
น้องรัก น้องรัก อ่า ค่ะ ยาวแน่นอนค่ะ
ยาวแน่นอน
ก็เดี๋ยววันนี้โปรนัทก็จะเป็นคนที่มาช่วยในการทำ fitting ก็น้องชอนอยากจะฟิตอะไรนะคะ
อ่าครับ
ดูแลให้หมดเลย แต่จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เราดูแลค่ะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวผมขอตัวไป fitting ไม้กับพี่นัทก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้โปรนัทดูแลนะคะ
ได้เลยครับ อ่าไปเลยลุยเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ fitting ไม้กันก่อนเอาละครับ
อันนี้เหล็กเหล็กที่พี่ชอนลองนี่คือ
เลขเจ็ด
เป็น P
เหล็ก TaylorMade
P เจ็ดแบบรุ่น
TaylorMade อ่า
พีเจ็ดเก้า
รุ่นไหน
พีเจ็ดเก้าศูนย์
ศูนย์ครับ
P เจ็ดเก้าศูนย์ Gen
ใช่ ใช่ครับเจ็ดเก้าศูนย์ Gen ห้าตัวใหม่
Gen ห้า
ของ TaylorMade นี่มีมีประมาณกี่เหล็กครับพี่ตอนเนี้ยประมาณ
ถ้าเป็น P Series ก็จะมี พี เจ็ดเก้าศูนย์ พี เจ็ดเจ็ดศูนย์ พี เจ็ด ซี บี แล้วก็ตัว Muscle Back จะเป็น พี เจ็ด เอ็ม บี เลย
แล้วยัง
มันต่างไงตัวตัวดำนี่มันต่างชาวบ้านยังไงครับ
เออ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 
อ๋อเป็น Designer Series จะเป็นตัวแบบสีพิเศษ
สีพิเศษ
ใช่
เหมาะกับคนอย่างพี่ชอน
เอ้ยหาเรื่องให้กูเสียตังค์อีกแล้วลองก่อนสิเบาๆ
นี่
อืม
นี่ขนาดกล้องเยอะเนี่ยพี่ชายยังนิ่งเลยไง
เอ อ
ได้ยินเสียงไหม
วอร์มก่อน
เสียงเพราะเนาะ
ได้ยินเสียงเสียงเพราะเนาะเออ
เป๊ะแต่ผมเป็นคนตีติดเฟดครับแก้ไม่หายคือพยายามทำทุกๆอย่างแล้วก็กลับมาภาพเดิมคือเป็นคนตีออกขวา
อันนั้นจะเป็นส่วนของวงแต่วันนี้อาจจะหาอุปกรณ์ที่เข้ากับวงนะตอนนี้
ได้ อ่าโอเค
อ่า อันนี้คือหน้าที่ของ fitter ถูกไหมฮะ
ใช่
ได้
อุปกรณ์
ใช่ถูก
นี่บางบางทีอันนี้เรื่องจริงนะ
ถูกถูก
ใช่ใช่
บางทีอ่ะถ้าเราตีไม่ดีอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นที่เราอาจจะเป็นที่อุปกรณ์ลองอุปกรณ์ก่อน
ถูกต้องเราเราเก่งอยู่แล้วเออเรา เอาละครับ warm ก่อน warm ก่อน
อู้
อุ้ยเสียงเพราะ
มาดีมาดีนี่มาดีอยู่
ไม่ได้ใส่ถุงมือนี่เองอ่ะ
เออนั่นถุงมือ
ใช่ไหมล่ะ
ถุงมือไงอ่
ถุงมือ
เสียงเป็นไง
า
Impact อ่ะ
เพราะมาก
มันนุ่ม
มันมันนุ่มมันเพี้ยมันแบบ
ใช่
feeling ที่มันส่งมาถึงมือใช่ไหม
เออ เออเออเออดีดี
ร้อย
สิบลูกก็คือขวาสิบลูกเลย
โอเคก็ถือว่า error ที่เดียวกันนะครับสม่ำเสมอ
ใช่
ถ้าในฐานะ fitter จะชอบถูกไหมครับ
ใช่เพราะว่าผิดทางเดียวถูกใช่ถูกต้อง
เพราะถือว่ามัน stable
แล้วก็จะรู้แล้วว่าแก้หัวไม้แก้อะไรอย่าง
อ๋อ
อ่าใช่
นี้ใช่ไหมครับมาแชร์ให้ทุกคนฟังเลยครับว่าอย่าไปกังวลนะว่าเฮ้ยเราแม่งตีออกฝั่งนี้ตลอดเวลาเลยแล้วเราปรับวงแล้วมันกลายเป็นเครียดผมมาพยายามจะปรับวงมารอบนึง
อืม
มันเครียด
เครียด
มัน feeling วงเรามันเป็นแบบนี้ feeling เรามันแบบนี้เออเรามาใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการแก้ที่ไม้เลยครับ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูพี่นัทแก้วง
ครับ ก็หลังจากหลังจาก warm กันสักพักละด้วยความเร็วหัวไม้ก็เลยเลือก พี เจ็ดเก้าศูนย์ ก้านโมดัสหนึ่งร้อยห้า Flex S
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวลองดู
Flex S นี่คุณสมบัติของมันแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันยังไง
ถ้าเริ่มจากอ่อนเลยอ่ะก็เริ่มจาก Ready เลย
อ่า ready เลย
ก็คือจะวิบวิบเลยแบบแล้วก็เถิบไปจะเป็น Flex A หรือว่า Senior แล้วก็แข็งขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็น
อือฮึ
Regular ละแล้วก็ขึ้นไปก็เป็น Stiff
อ่า ฮะ
Flex S แล้วก็เป็น X จะเป็น Extra Stiff
อ่า
ก็คือแข็งโป๊ก
โป๊กเลยอ่าโอ
แข็งโป๊กเลยใช่
เหมาะกับใครไอ้แข็งแข็งโป๊กกับพี่
เค
ก็สำหรับ
นัท
speed tempo ที่แบบเร็วๆหรือว่าความเร็วหัวไม้ที่สูงๆใช่เพราะว่าเดี๋ยวก้านเอาไม่อยู่ก็ต้องให้แข็งหน่อยโอเค
คนที่ตีหนักๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า โอเค อ่ะ โอเคเนี่ยครับเป็นความรู้ครับเพราะว่าผมถามในมุมที่ผมไม่รู้จริงๆ
ใช่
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 อ่าและอยากรู้วันนี้ได้รู้แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูสัก
อ่าหลังจากที่พี่นัทเห็นวงเราแล้วครับเขาก็เลยให้เราลองอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตีของเราจะเป็นยังไง
ห้าลูกครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
เออต้องอย่างนี้
สวย
อ่าต้อง feel ประมาณนี้นี่สวยนี่สวยกีฬาเออร้อยยี่สิบห้าโทษร้อยยี่สิบห้า เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับว่าผมตีกี่รอบก็อยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนี่คือวงของผมที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แล้วเป็นอย่างนี้มาตลอดสม่ำเสมอมากๆ
อืม
โอ้แต่รอบนี้ได้ร้อยสามสิบหลา
อ่าโอเค
โอเค
โอเคเดี๋ยวพักแป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยน
ได้ครับโอเค
เปลี่ยนรุ่นเหล็กดูครับผม
ตอนนี้ผลสรุปของเหล็กเจ็ดนะครับก็คือเฟด ทุกลูกเลยแต่เฟดไม่เยอะนะออกขวานิดเดียว แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายของเราก็คืออยากให้มันตรงกันเนาะ ปกติพี่เฮงตีติด fade หรือ draw ครับ
แล้วแต่วันครับพี่ชอนผมไปเรื่อยๆเลยครับแต่ว่าผมชอบ
อ๋อแล้วแต่วันด้วย ไปเรื่อย
flight ตรงๆผมเคยเป็นคนหนึ่งนะพี่ชอนที่คิดว่ากอล์ฟจะตีให้ไกลต้องตีแรงๆใช่ปะ
ๆอืมอืม
จริงๆอ่ะตีให้เต็มก่อนตีให้โดนเต็มๆมันไปไกลเองอย่าเพิ่ง่ไปแรงแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแรงทีหลัง
ใช ดูข้างหลังเนี่ยเขาแบบว่าขี้โม้ อันนี้ครับที่เราผมหันก็คือ
ไม่เขาเป็นคนสอนผมมาแบบ
ใช่ใช่
อ๋อ
นี้เขาบอกว่าตี
ใช่
โอเค
ตีกอล์ฟอย่าให้กอล์ฟตีเรา
เดี๋ยวเราให้โปรระดับประเทศมาช่วยดู
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโปรแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวนะนี่
สวัสดีครับ ผมโปรเน็ตครับ ภานุวัฒน์บุญสมบัติครับ
โอ้โห
นี่ตอนนี้แข่งแข่งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ก็เล่นเล่นอยู่ใน All Thailand Golf Tour ครับ
นี่ทีม TaylorMade ครับ
แล้วเมื่อกี้ผมตีเอาไว้เนี่ยผมพูดเลยนะเหล็กเจ็ดอะผมตีไว้ร้อยแปดสิบอะ
โอ้
ใช่ผมตีไว้ร้อยแปดสิบใช่ครับผมผม
ไม่ธรรมดาครับร้อยแปดสิบ
ฮะ
ผมเก่งมากๆเลยเฮ้ย
ลูกลูกไหนนะ
ลูกไหนนะ
เฮ้ย
ลูกลูก
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เดี๋ยวให้โปรเนส
เออเนี่ยอ้าวเราก็
โชว์สักลูกดีกว่านี่
ได้ครับ
ผมก่อน
ผมได้ข่าวว่าโปรเขาตีเหล็กเจ็ดกันสองร้อยเหรอครับ
โอ้โหจริงเหรอ
อะไรดี
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ไอ้เราว่าเราเก่งแล้วนะ
นี่เป็นเกียรติมาก
นี่ เหล็กเจ็ดนะครับ
เอาละครับ
วาสนาตาจริง
นี่
โอ้ยเสียง
โอ้โหตรงเกินโอ้โห
เท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดร้อยเก้าสองโอ้โห แป๊บเดียวครับโปรครับแป๊บเดียวมันไม้เดียวกับผมปะวะที่ผมตี มันมันไม้เดียวกับพี่พี่ตีเลยเมื่อกี้โปรตียังไงอ่ะ
สองร้อยยี่สิบสอง
ก็ตีตีไปแรงๆเลยครับ
ก็ตีไปแรงๆเขาพูดเหมือนง่ายเลยอ่ะ เออ
เอ้ยดู
เอาดูทีดูที
ดูที่ที่
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยที่เดิมเลยคือ
และนี่คือไม้ fitting นะไม่ใช่ไม้พี่เขาด้วยนะ
คือที่เดิมเลยครับทุกคนโอ้ยมีเทคนิคอะไรง่ายๆไหมครับ
ก็
อ่าใช่ไง
โปร
คือเวลาจะเอาช็อตที่ได้ระยะครับ ผมจะ grip เบามากเลยครับ เหมือนแบบว่าแค่ประคองไว้เฉยครับ
อ๋อ
ให้ไม้มันมีชีวิตเพื่อที่จะได้สร้างความเร็วของหัวไม้ได้
โหนั้นยากแล้วถ้าผมทำแบบโปรความความรู้สึกผมนะไม้น่าจะหลุด อ่า
ไอ้เดี๋ยวเราพี่พี่ชอลองลองตรวจท่าเดี๋ยวให้พี่เนทช่วยช่วยดูว่า
อ่าอ่าลองลองลองของผมนะสิ่งแรกที่ผมคิดในหัวเลยคือจับไม้ให้มั่น
หนึ่งหนึ่งเกือบหนึ่ง
เราอาจจะเกร็งเกินไปครับ
อ่า
อาจจะต้องรู้สึกว่าเบาๆกว่านี้นิดนึง
อืมโปรตีไว้ที่สองร้อยยี่สิบหลา ของผมขอแปดสิบหลาพอ
เดี๋ยว เอาพัตเตอร์ไหมพี่
<laughs>
<laughs>
เสียงในหัวพี่เสียงในหัวเสียงในหัวเสียงในหัว
เฮ้ย
นี่อะแพทไปนู่นเลย
แต่เสียงเริ่มเหมือนโปรนะ
แต่เสียงได้แล้ว
เอาเสียงเราเน้นเสียงทิศทางค่อยว่าเราเน้นเสียง
ใช่ไหมงั้นโปร อ่า
ดูจาก club speed แล้วถ้า แปดสิบเจ็ด เนี่ยครับ ผมคิดว่าน่าจะตีได้สัก หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบสบายๆ
อุ้ย
ถ้าเกิด club speed
เหลือแค่ตีให้ให้ถูก
เท่านี้ อาจจะต้อง ซ้อมเข้าลูกซ้อมแม่นลูกอีกหน่อย
เข้าลูกใช่ไหมครับตีกอล์ฟนี่สิ่งสำคัญที่สุดคือการซ้อมครับสม่ำเสมอกับการซ้อมแล้วมันจะจำความรู้สึกได้กอล์ฟมันใช้
ใช่ครับ
feeling บางทีอะเรารู้สึกเลยว่าแบบ feel นี้แหละเออไอที่ impact ดีๆมันคือ feel นี้แหละเออ
พี่เนทขอให้หนึ่งช็อตหนึ่ง insert driver พี่เนทได้ไหม
โอ้โห
driver ครับ พวกมึงพวกมึง
ได้ครับ
เป็นบุญตา
จะเห็นเป็นบุญตากูบอกเลย
ขอเป็นบุญตา
จะเป็นบุญตา โอ้โห
หูยตรงเกิน
ฟินอะโคตรฟินอะ โคตรฟินอะ
ทำยังไงผมถึงตีได้อย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โหนี่ลงก็คือสามร้อย
ไปอีกไปอีกไปอีก
สามร้อยสี่โอ้ เกินไป
โอ้โห
ตบมือให้โปรเลยครับ
ขอขออีกทีเลยครับ
ได้เลยฝากช่องทางติดตามหน่อยครับเผื่อแบบใครมาที่
ขอก่อนเลย
ฝากฝากติดตามครับฝากนะ
นี่ อ่า
เอ็น อี ดี ครับจุด พี เอ็น ดับเบิลยู ครับผม
อ่าไปติด
ครับผมไปให้กำลังใจพี่เขาได้นะพี่เขาแข่ง
ครับ
ใช่ขอบคุณโปรมากๆเลยนะครับ
ตัวแทนไทยแลนด์นะครับผมขอบคุณนะครับพี่เนทขอบคุณนะครับ
คนแรกผมไม่ฟอแน่นอนครับ
ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณนะพี่เนทขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคมา เราเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้แล้วนี่ เฮ้ย
โอ้ยนี่เสียงดี
มันเริ่มมาไอ้ผมว่าอันนี้
เฮ้ย นี่ดี
อันนี้มีแวว
สิบโปรเนสสิบโปรเนส
อันนี้ผมร้อยห้าสิบร้อยหกสิบสองรอบแล้วนะ
ใช่
เสียง
แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงขึ้นด้วย
แท็ก beginner
ใช่
อุ้ยเสียงดีมากเสียงดีมาก
อุ้ยเสียงดีอันนี้ดี
อุ้ย
ดี
ไม่เอาจริงอันนี้ผมว่า feel ผมดีมากเลยนะ
กว่า
นี่ดูดิ
เออนี่ดี
มาที่เดิมเลยสามลูกแล้วมันค่อนข้างที่จะตรงมากตรงขึ้นเยอะมากเนี่ยเพื่อนๆลองดูสิเห็นไหม
ตรงขึ้น
tee off ผมตรงนี้ไหลขึ้นมาเนี่ย fade นิดเดียวครับจากตอนแรกของเดิมโอ้โห fade อยู่นี่หมดเลยแล้วก็เบามากนี่ตีเบาๆร้อยหกสิบหลาแล้วเนี่ย
ใช่เพราะด้วยองศาเขาจะชันกว่าตัว พี เจ็ดเก้าศูนย์
อ่า
สำหรับมือใหม่ต้องการระยะอะไรเงี้ยครับจะช่วยให้ตีง่ายแล้วก็ได้ระยะ
ครับ อันนี้ผมให้ผ่านได้เลยไหมอะ
ได้เลย
เนาะ
ใช่
โอ้พี่นัทเก่งจังแค่สองไม้พี่นัทมองออกเลยว่าวงผมต้องทำอะไรอะไม้นี้ผ่านเลยครับผมได้มาแล้ว TaylorMade คิว ไอ Max Life นะครับ
ใช่ครับ
ไม้นี้จะเป็นไม้คู่ใจผมครับเลขเจ็ด
ถูกต้อง
นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
แล้วเดี๋ยวเราไป driver ต่อ
TaylorMade คิว ไอ สามสิบห้า Max นะฮะตัวนี้พี่นัทบอกว่ามันชดเชยได้ดีเดี๋ยวเราลองเลยดีกว่า เอาละครับ driver นี่พุ่งตรงเป็นไม้ที่เราชอบที่สุดแล้วเพราะมันตีสะใจ
โอ้ย
เอาจริงปะ
ไม่แย่นะ
ไม้แรกของวันก็คือโอเคแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ไม้แรกของวันครับกับการตี
เออ
driver
เสียงดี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 
เฮ้สองร้อยหลา แต่ก็เหมือนเดิมครับ fade
ลองตบตบมาให้ทันหน่อยพี่ลองตบตบ
ได้ครับอ่ะลองทำให้มันคืนหน้าไม้ให้ทันคิดไม่ได้ใจ
โอ
อุ้ย
้ย
เออ
เอ้า
เฮ้ย
เฮีย
ดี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 
เป็นไงล่ะ
หันมาก่อนผม record ไว้
เป็นไงล่ะเฮ้ยหล่อมากอ่ะ
โอ้โห ถ้าบอกนี่บอกตรงๆนะไม่ได้ตีอย่างนี้หรอก
หล่อมาก
ไม่แล้วโอ้โหสองร้อยสามสิบ
เฮ้ยหล่อมากลูกนี้หล่อมากอิมแพคดีด้วย
หล่อมาก
ต้องขอบคุณพี่นัทครับ
ครับ
หล่อมาก
นี่
พี่นัทเป็นคนเลือกไม้มา
หล่อ
หนึ่ง
ให้
อ่าใช่
จุดสี่ห้า
อันนี้ถือว่าดีไหมครับพี่นัท
อ่ายังไม่ดีเพราะว่า หมายถึงยังดีกว่า
ไม่ให้กับ
โอ้ยชอบผมชอบผมชอบจังหวะนี้
พี่นัทไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้กำลังใจกันเลยอ่ะแบบเออ
ไปตัดเอาหายนะเมื่อกี้นะ
spin มันอ่าไม่ดียังไงโอเค
อธิบายก่อนไม่ไม่ดียังไงนะไม่ดียังไงนะ
อ่าไม่ดียังไงอ่าไม่ดี
ไม่ดียังไง
เออเออ
ยังไงพี่
อ่า
จังหวะจอ
spin rate อาจจะเยอะไปหน่อยสามสิบสามพันแปด
อ่า
ซึ่งอาจจะตกแล้วไม่ค่อยวิ่ง
คือตกแล้วลูกมันจะหยุดใช่ไหมครับอืม
ใช่ถูกต้องครับมันยังดีกว่านี้ได้อีก
อ่าโอเค
อ่า
โอเคมันยังดีกว่านี้ได้อีกอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกัน
ใช่ครับ
พอเบาปุ๊บ control ไม้เข้าใจขึ้น
ได้ดีใช่
เมื่อกี้ผมตีเบาแล้วพยายามนึกในหัวว่าตียังไงก็ได้ให้คืนหน้าไม้ให้ทันกลายเป็น draw เลยครับเห็นนะเฮ้ยมันจูนความคิดเอาอะความรู้สึกขึ้นไม้กับลงหน้าไม้ให้ทัน Impact ให้มันตรง คิดอย่างนี้ในใจเอ้ยทำได้เฉย ออก fade หูแต่เสียงเพราะจังทำไมเสียงเพราะแล้วอะ
ก็โดนโดนดีกว่าใช่ครับ
เพราะโดนดีอ่า
อืม นี่ไกลสุด
feel ดี feel ดีอันนี้ feel ดีฮะ ตีไปตีมาเหมือนจะยังไม่ใช่ฮะ
อันนี้จะปิดหน้ามาให้ หนึ่งจุดห้า องศา แล้วก็ก้านจะเป็น Flex S ละ เพราะว่าเมื่อกี้เห็น speed ครับ speed ไปร้อยหนึ่ง
เอาละครับตอนนี้เราเปลี่ยนก้านใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้นู่นนู่นเขากำลังเซตไม้แล้วเดี๋ยวไปดูพ
อืมี่
บิลลี่หน่อยดีกว่าเอ้ยอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
นี่ผมผมได้ของเล่นใหม่ครับ
อุ้ยนี่ไม้ใหม่ปะเนี่ย
ใช่ เป็น คิว ไอ สามสิบห้า ครับ ตัว Limited Edition เป็น Ryder Cup ยูเอส
โอ้ยสวยมาก
เอ เพิ่งได้มาเลยก็เลยว่าจะมาทำความคุ้นเคยกับมันหน่อย
อันนี้คือ limited เอ้ยโอ้โหตายแล้ว
นะครับ เจ็ดครับอันนี้ Limited น่าจะเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหเดี๋ยวมาดูวงพี่บิลลี่กันโอ้โห
เอาอิน
ดูแต่วงนะ
คนนี้นี่ ไม่ธรรมดา
อินเอา
โอ้โห แต่ท่าสวยครับเท่เท่เท่
อุ้ยได
อ่าออ้กออกตรงนะแต่ไป fade ตอนปลายแต่สวยเลย
แต่นี้อันนี้ถือว่าไม่เสียหายครับ
ใช่ครับสวยมากนี่นี่นี่
สองร้อยแปดสิบเอ็ด
นี่นี่นี่เขามีวงให้ดูแบบนี่ด้วยนะอ่า
นี่มีให้ดูด้วย คือที่นี่ครับว่ามีมีให้หมดเลย แต่ว่าดู flight ball ดูนู่นนี่มีเป็นแบบวิดีโอด้วย หรือว่าแบบมีบอกค่าบอกอะไร ปรับได้หมดเลยครับ ที่นี่ที่ CCK มีหมดเลย
เขามีเส้นการขึ้นวงการจบวงให้ดูเลยอ่ะ
ใช่ใช่ และอันนี้มันสำคัญนะ เพราะว่าบางครั้งเราซ้อมสนามไดพี่
เออ
หรือว่าไปซ้อมที่เครื่องซิมมันก็ไม่มีอันนี้ให้ดู
เราไม่รู้ ใช่ใช่ใช่อันนี้คือแบบ real time เลยอ่ะโอ้
คือแบบ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมขึ้นแฟลตไปนิดนึง ตอนลงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ามันคอม จริงอ่ะ ตอนขึ้นมันต้องขึ้นมา
ต้องแบบ
ขึ้นสูงขึ้นมานี่หน่อยแล้วก็ตอนลงอ่ะ
อ่า
มันต้องมันต้องอยู่ใต้เส้นขึ้น
อ่า
แต่เนี้ยผมสลับอยู่กำลังปรับวงอยู่ครับ
เออไม่ธรรมดาของดีของดีเดี๋ยวแบบไปดูพี่เฮงก่อนเอ้เห็นเขาเห็นเขาแอบซ้อมอยู่นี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 ่
ของดีของดีครับ อ่าดูเฮง เฮง
เอ้ยโอ้ย
เฮง กูรอดแล้วนะช็อตเดียวกูรอดแล้วนะกูรอดแล้ว
โอ้แล้วเฮงเมื่อกี้เป็นไง
เอ อ
อ่าดูดูดูเฮงต่อ
เอ้ย
อันนี้ก็สวยนี่น่าตีพอดีเลยเอออันนี้เหล็กอะไรครับพี่เฮง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เหล็กเจ็ดของอะไรเอ่ย
นี่ใช้เป็นเหล็กครู
อาเหล็กคร
ไนกี้ไนท์ของพ่อพี่บิลลี่เลยเป็นมรดกนี่ฮะ
ู เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าระยะของพี่เฮงเท่าไหร่ โอ้โห
โอเคโดนดี
โอเค ตึกตึกตึกตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นไงครับได้ได้ที่ชอบยังได้ที่ชอบยัง
ได้แล้วครับตอนนี้
ไปจบที่ตรงไหน
ตอนนี้ได้เหล็กเจ็ดของ TaylorMade Max Life มา
อ๋อ
อุ้ย
ที่เสียงแน่นๆนุ่มๆนั่นใช่ไหม
ใช่อันนั้นอันนั้นคือ feel ดีมากๆแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ driver
อ๋อได้ว่ายังยังไม่โดนเหรอครับ
ใช่ยังไม่เจอยังไม่เจอเดี๋ยวกำลัง
ต้องไปฟิตต่อป่ะเนี่ย
ไปอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบนึงแต่ผมแต่ผมมีคลิปที่คุณตีเต็มๆอยู่นะ
ได้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวส่งให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมให้คุณดูก่อนฟินแน่บอกให้
เออ ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมไป fitting ต่อ
นะฮะ จัดไปครับจัดไปเดี๋ยวผมแวะไปกวน
ได้เลยไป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  ไปต่อไปต่อพร้อมแล้วลุยเรากลับมา <coughs> ลองปรับวงของ driver กันต่อนะครับตอนนี้เราได้เป็นอะไรครับพี่นัท
ก็ตอนนี้จะอยู่ที่ตัว คิว ไอ เท็น Max สิบจุดห้า
อันนี้เหมือนจะเป็นหัวแรกที่ใช้
ใช่ครับ
อ่าเพราะ
ที่ชดเชย
รู้สึกได้ว่าอันแรกอะ feel ดีสุดละมาเดี๋ยวเรามาลองกันดูซิเป็นยังไง
ครับ
เฮ้ยสูตรพี่ใช้ได้เลยนะ
อ่าใช่ตรงขึ้น
พี่นัทให้เทคนิคมาครับง่ายมากเลยปกติผมจับ
ชอบตัวเอง
grip แบบนี้ใช่ไหม
ค่อนข้างมี
แล้วพี่นัทเขาเห็นแล้วว่าผมอะร้อยลูกอะ fade ไปแล้วเก้าสิบลูกพี่นัทแชร์นิดเดียวครับแค่ปรับไม้แบบนี้
ออกขวา สตรองขึ้นใช่
strong ขึ้นแล้วเวลาตอนเราคืนไม้อะมันจะกลับมาปิดหน้าไม้ทันพอดีแต่มันก็แอบไม่ชินนิดนึง
ฝืนฝืนถูก
ฝืนๆหน่อยแต่ก็ แต่ก็ตรงเลย ผมว่าผมเจอแล้วครับนั่นก็คือ
เอาอิน
คิว ไอ สามสิบห้า TaylorMade Max เอาละครับผมว่าผมได้รุ่น
Max
Max หมดเลยเนาะทั้งเหล็กทั้งหัว
ใช่ครับ ใช่แล้วก็จะเป็นการ after market Denali ห้าสิบกรัม หกจุดศูนย์ ไฟบอลกลางๆ mid launch
ลักษณะไม้ที่ผมได้วันนี้มันมียังไงบ้างครับ
โอเคอันนี้จุดเด่นเลยของ คิว ไอ สามสิบห้า Max เนี่ยคือคือเป็นรุ่นที่ชดเชยสูงสุดของ TaylorMade ละตีง่ายได้ระยะเหมือนเดิมลดความผิดพลาดหมายถึงว่าสมมติแทนที่เราจะตีออกขวาเยอะๆเนี่ยมันก็จะชดเชยให้ไม่ twist เยอะ
อ่าอ่าอ่าแล้วในเรื่องของ loft ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าองศา loft ใช่ไหมครับ
อ่า สิบจุดห้า ใช่แต่ว่าผมปิดหน้าไม้เพราะว่าจากที่ตีออกขวาบ่อยๆผมปิดไป หนึ่งจุดห้า องศาใช่จะทำให้ก็จะกลายเป็น
อ่าโอเค
สิบเอ็ดจุดสองห้า
อ่าโดยประมาณเนาะประมาณโดยประมาณเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่เลยประมาณใช่ ได้เลยครับผม
โอ้ยถึงเวลาที่เราจะเสียตังค์แล้วงบ หนึ่งแสนบาทที่ CCK ได้อะไรบ้างเดี๋ยว
ไปดูกัน
ไปดูกันเลยเอาละดูสิหนึ่งแสนบาทจะพอไหมอันนี้แค่การก็หมื่นนึงแล้วนะอ่ะสำหรับเจ้าคิว
อ่านี้
ไอ สามสิบห้า Max
นี้อยู่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
เรายังเหลืองบอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เอาละโอ้พี่นัทครับเราเหลืองบ
โอเค
หกหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นชุดเหล็กก่อนเลยดีกว่าอ่าตัวที่ที่เราลองเนาะ
ชุดเหล็กถูกต้อง ถูกต้องตัวนี้เลย
อุ้ย TaylorMade คิว ไอ Max Live นี่อันนี้เท่าไหร่นะครับพี่นัท
อันนี้ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ
โอ้โหลบกับเมื่อกี้ หกหมื่นห้าพัน ก็จะเหลือประมาณเหลืออีก เจ็ดพัน
เจ็ดพันซื้อเสื้อได้
ซื้อเสื้อผ้าได้ชุดหนึ่งอ่าโอเคนี่เราได้ครบแล้วโอเคครับงั้นเอาชุดเหล็กชุดนี้ได้ชุดหนึ่งครับได้เลยผมขอไปดูเสื้อผ้าแป๊บนึงได้ไหม
ใช่ ได้เลยเดี๋ยวยกไปเลย ครับ ได้เลยครับผมทางด้านนู้น
อ่าตรงไหนตรงนู้น เอาละ ได้แล้วผมว่าได้เสื้อสองตัวสีขาวกับสีดำอุ้ยเสื้อสีดำตัวนี้สวยมากเลยนะมันออกเฟดตรงปลายปลายเสื้อเทาๆแล้วก็กางเกงหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปลองใส่เสื้อผ้ากันดีกว่าไป โอ้ เดี๋ยวไล่ราคาเลยกางเกง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเสื้อ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หมวก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เสื้อผ้าเซตนี้นะครับผมทั้งหมด แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทโอ้โหเกินงบไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับเอาเมื่อกี้เราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับเราลืมถุงมือ
ใช่ครับ
อ่ายังขาดถุงมืออันนี้คือถุงมืออะไรครับ
ถุงมือ ที พี อันนี้เป็นตัว Asian Market ทำจากหนังลูกแกะ
เมื่อกี้เราใช้เงินไปแล้ว แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเพิ่มไปอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเบ็ดเสร็จ หมื่นแล้วครับตอนนี้เสื้อผ้าตีกอล์ฟหนึ่งเซต หนึ่งหมื่น บาทไปเดี๋ยวเราไป เช็คบิลกันดีกว่า
ได้เลย
โอ้ยตื่นเต้นเลยครับบอกเลยพี่นัทอันนี้ผมตัดสินใจละผมเอากระเป๋าด้วยอีกใบหนึ่งพี่
ได้เลยยินดี้
โอ ยแต่เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปว่าผมได้กระเป๋าใบไหนมาขอตัดสินใจแป๊บหนึ่งโอ้มันสวยทุกใบเลยอะ แล้วก็ราคาเอาเรื่องเลยครับผมจะได้สมฐานะคุณชอนนี
อ่า
่ ไปรวยซะแล้วกู <laughs> โอเคครับพี่นัทขอบคุณมากพี่นัทวันนี้โอ้โหเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกัน
ครับ ได้ครับยินดีครับ ได้เลยครับ
ได้เลยเอาไป
ใช่
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว อันนี้คือไม้รุ่นเดียวกันกับที่เราไป fitting เลยนะครับแล้วมันสีทองเพิ่มตังค์มาอีก สองพัน บาทเพราะว่าหัวเดิมเมื่อกี้ สองหมื่นห้าพัน อันเนี้ย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยโอ้โห ทำไมถึงอยากได้สีทอง พาไปดูเลยดีกว่าเพราะว่าผมเล็งกระเป๋าใบนี้ไว้โอ้โห โอ้ยขอก้อนหนึ่งทีโอ้ยลูกรักลูกรัก ลูกรักนี่ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเพิ่มเงินอีกนิดนึง เอาสีทองเลยดีกว่าจะได้เข้ากับกระเป๋าเรา limited บอกเลยครับตอนนี้เรียบร้อยงบเกิน หนึ่งแสน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอ๋อ รักนายนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันดีกว่าสรุปแล้วเราใช้เงินไปเท่าไหร่ ตื่นเต้นเลยครับ
มีมีอะไรบ้างเนี่ยที่ที่ที่พี่อยู่นี้
มีครบทุกอย่างเลยมีกระเป๋ามี driver มีใช่สวยไหม
กระเป๋าตรงนี้ใช่ไหม
เหมาะกับคุณนะ
น่า
ทรงอะไรเขาเรียกว่าทรงอะไรรู้ไหมของตรงเนี้ย
ไม่รู้เลยครับส่ง
ทรงเสียครับ
ส่งเสียโอ้ยเฉียบอันนี้เฉียบ
อันนี้คือ limited
ใช่
limited
ใบละ สองหมื่นเก้าพัน
แล้วเหลือใบเดียวด้วย
ถูกต้องครับใบเดียวเลย
ที่เมืองเขียนนี่ด้วย Queen City
อ่าอันเนี้ยมันเป็นกระเป๋าทัวร์นาเมนต์เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มันมี story
คุณเหมาะอะไรกับสีทองสีอะไรนะคุณชอนนะ
นะใช่ไหมใช่ไหมเราชอบ
อ่ะมีอะไรสีทอง
มีครับ หัวไม้ คิว ไอ สามสิบห้า
แต่ไม่ใช่สามารถธรรมดามันเป็นอะไร
TaylorMade Max
แม้ไม่พอ
นี่
นี่ครับใช่
ดีไซน์ สี limited ที่ออกมาจะมีสีเงินกับสีทอง
อือหือ
แต่สีทองเหมาะกับพี่เขานะ
แล้วช่วงนี้ทองขึ้น
ครับผมอ่าโอ้ตอนยิ้มช่วงนี้ยิ้มเลยอ่ะที่สำคัญครับชุดเหล็กเนี่ยจบ
ทองขึ้นเหมาะเหมาะ
เหล็กไหน
ที่ Max Life
แม็กไลท์อ่ามั่นตีเข้ามือสุดฟินสุด
ใช สุดๆแค่นี้ก็แสนหกแล้ว
โอ้โหอะไรนะพี่
แค่นี้ก็แสนหกแล้วครับ
แสนหก
แสนหกแสนหกจริงๆด้วยนะ ขาอ่อนเลยนะเนี่ยโอ้แต่ไม่เป็นไรเราตั้งใจเก็บเงินมาปีหนึ่ง
เขาเรียกว่าสมขา
อ่า
อ่านี่เราแชร์เพื่อนๆเลยว่าไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะมาซื้อนะเราตีกอล์ฟกันมาตั้งโอ้โหเป็นไม่รู้เท่าไหร่แล้วอืม
ใช่แล้วเราได้มากับแบรนด์ที่เรารักด้วย
ใช่แล้วเราโดนพวกคุณป้ายยามาตลอดเลยอ่ะ
แล้วเออ
คุณไม่ต่างจากผมตอนแรกผมฝึกมาผมก็จบ
เออ
TaylorMade ได้แหละเพราะว่าเนี่ยป้ายยาผมมาอีกทีนึง
เออพอที่ป้ายอยากเออ
โอ้
ผมก็มีเหมือนกันผมก็มีนี่
เออเอ้ยไม่มีเลย
เฮ้ยนี่อะไร
อ๋ออ๋อไม่มีเลย
โอ้โหอยู่แค่นี้
หมดแล้ว
อ๋อเอาแค่นี้
โอ้โห เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันเลยดีกว่าเดี๋ยว
ไปฮะ
อันนี้ครับ
ครับผม
จ่ายจริงๆ
ตอนนี้เป็นแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ
แสนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเคเข้าไปแล้ว
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นไปแล้ว
นี่
เฮ้ยไปแล้วไปอ๋อยังอยู่นี่ยังอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเค
อยู่นี่อยู่นี่เอออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทั้งหมดอยู่นี่ มันแลกมาเป็นอันนี้อ่าปึ๊บ
อ่าโอเคผมแลกไปแค่นี้ขออนุญาตนะครับเซ็น
เอาอีกเชิญฮะเชิญฮะ สิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเค
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบบาทผมทำอะไรลงไปครับเนี่ย อันนี้ครับขอบคุณมากคร
ครับผมขอับคุณครับขอบคุณครับ
บอ่าเอาละครับ โอเควันนี้ดีใจมากๆได้ชุดไม้ครบเซตเลย
happy ครับได้เหล็กที่ชอบได้ของทุกอย่างที่ชอบเลยครับ
ได้ happy ได้ ขอบคุณพี่บิลลี่ขอบคุณพี่เฮงมากๆครับที่วันนี้มาสนุกกับพี่แล้วก็แนะนำเรื่องกอล์ฟ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รัก TaylorMade ด้วย
ผมฟินมากเวลาผมเห็นคนแบบว่ามาฟิตแล้วแบบได้ของที่ชอบเลยอะเพราะเราเข้าใจไงคนเราตีคนตีกอล์ฟอะ
เนาะ จริง แล้วเราไม่เคย fitting มาก่อนนี่คือครั้งแรกที่ได้ตีมันมีผลมาก
อืม
กับการ fitting
อืม
ๆกับการ fitting เราไม่รู้เลยว่าวงที่เราเป็นอยู่น่ะจริงๆแล้วอย่าไปเครียดกับมันเยอะ
อืม อืม
อ่าสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีและของเนี่ยมันช่วยเราได้วันนี้ขอบคุณทาง CCK ด้วยโหที่อนุญาตให้
แล้วขอบคุณทาง TaylorMade ด้วยที่ TaylorMade Thailand ด้วย
ใช่ TaylorMade ด้วยใช่ วันนี้ได้มาทำรายการทำ vlog ในวันนี้เดี๋ยวเราไปออกรอบกันต่อดีกว่า ไปเลย
ขโมยกูขโมย
ไม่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 ของผมของผมของผมไปแล้ว ตำรวจ โอ้ย
สวยจริงว่ะ
เฮ้ยมีความสุขจริงๆเลยเว้
เหล็ก driver
ยเก็บนี่ sand wedge pitching
แล้ว putter อะ putter อะเฮีย
เออว่ะ
อ้าว
ฮิปหายังไม่ได้ซื้อพัตเตอร์นี่เรา
หนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วนะให้มันจบสองร้อยไปสองร้อยเค
นี่ โอ้ ย
เอาไงครับคุณชอน
เราลืมพัตเตอร์ครับอย่างหนึ่งตอนนี้
เรามี driver เรามีเหล็กครบเลยเรามีถุงเรามีชุดเรามีถุงมือถ้ามันขาดอย่างเดียวก็ก็เอาให้จบปะ
มันเกินงบมาขนาดนี้แล้วเอาไปตัวนี้คือพัตเตอร์ของอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นพัตเตอร์ TaylorMade Spider
อืม
Spider Tour
โอ้เท่
Spider Tour
จะมี Tour กับ Tour X
ต่างกันยังไงครับพี่ชาย
ตัว Tour X จะ slim กว่า ตัวทัวร์ก็จะกว้างกว่าเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ
อ๋อนี่ไงอันนี้เล็กกว่า
อ่าใช่ครับ
อ่า
อ่า
แต่ตัว Tour X เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ลอรี่ใช้อยู่
ลอรี่แม็กอีลอย
ลอรี่แม็กไคว
เอ้ย
อ๋อนั้นแมนยูเอามาไปคนละอ๋อ
แม็กยู พาไปด้วยแหละ
ใช่ตัวนี้ลองพัตได้ครับ
เฮ้ย
ลองลองลองเลยดีกว่าผมว่า
แล้วสีเข้ากับถุงด้วย
ได้ครับ
เข้ากับถุงเข้ากับหัวไม้
อ่าลองดูเบาๆ
ถ้าลงนะนั่นแหละไป
เอาอันนี้เลยครับ
ไป
เอาอันนี้เลยพี่
คิดตังค์เลย
คิดตังค์เลยพี่ไปอย่างรวดเร็วเลยอ่า นี่ไม่ต้องซ้อมไม่ต้องอะไรแล้วตีตีลงเลย
เอาดีๆ ชอบเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 กระบอกเขาไปจริงเลยเขาจะเก็บตังค์แล้วอ่ะยังไม่ได้ถามราคาเลยพี่
อ๋อ
เดี๋ยวเผื่อพี่บอกมาสามหมื่นได้ทำไงอ่ะ
เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ราคาหมื่นแปดพันเก้าร้อย
โอ้ย
นี่ไงครบสองแสนสี่
อ่ะไม่มีอะไรจะเสียแล้วมาขนาดนี้แล้วให้มันถึงสองแสนบาทไปเลยไป
ไม่มีอะไรเสียแล้วจังหวะนี้ ไป
ไป
ลุย
จ่ายครับนู่นเลย
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ววันนี้สองแสน เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตรูดจ่ายค่าพัตเตอร์อีกเท่าไหร่นะพี่หนึ่งหมื่นแปดพัน
เก้าร้อยบาท
โอ้โห หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทใช่ไหม
แฟร์ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนี่ความความจำผมเป๊ะเลยเรื่องตัวเลขเกือบสองแสนพี่เฮงอยู่ไหนเนี่ยพี่เฮงป้ายยาเนี่ยหายไปเลยเนี่ยคนคนป้ายยาหายไปแล้วเนี่ยมาบอกให้เราซื้อพัตเตอร์แล้วก็หายไปเลย โอ้โห เซ็นอีกหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เซ็นให้ดูเลยว่าเราจ่ายจริงโอ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ครับ
ขอบคุณครับโทโทวันนี้ฮะเสียตังค์ไปทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบบาท
ครับผม
ตั้งเป้าไว้งบแค่แสนเดียว
แสนเดียว
อ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อสิ่งที่เรารักแล้วก็ผมไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายผมไม่ได้ต้องการที่จะอวดรวยนะครับแต่สิ่งที่ผมซื้อในวันนี้ผมอะตั้งใจเรียนรู้กับการฝึกกอล์ฟมาหนึ่งปีเต็มผมศึกษามานานมากๆกว่าที่จะตัดสินใจซื้อไม้ในวันนี้หลังจากนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปโผล่ที่ทัวร์นาเมนต์ไหนบ้างอยากจะไปแข่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันในเมื่อเรารักและชอบกีฬากอล์ฟ ขนาดนี้แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ทำอะไรแล้วทำสุดลองดูต่อครับว่าหลังจากนี้ชีวิตการตีกอล์ฟของผมจะเป็นยังไงโซ่โอ้โหเสียงเพราะจริงๆเลยใครตีอ่ะ ไป วันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่อยู่ดูกันขอบคุณพี่เฮงขอบคุณพี่วิลลี่แล้วก็ขอบคุณทาง CCK มากๆที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำรายการในวันนี้วันนี้มีความสุขมากๆได้ไม้กอล์ฟกลับไปได้ของเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเราไปตีกอล์ฟกันต่อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สบายใจจริงๆ เสียตังค์ไปสองแสน มีความสุขสุดๆเลยครับไปครับออกรอบต่อดีกว่าพี่บิลลี่พี่เฮงไปด้วยเอาไม่หรอ